พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาฏิกวรรค เล่มที่ 3 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 1. ปาฏิกสูตร เรื่อง ปริพาชกภควโคตร ทรงเล่าเรื่องสุนักขัตตลิจฉวี ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่นิคมของชาวมัลละ ชื่ออนุปิยะในแคว้นมัลละ ครั้งนั้นแล เวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงนุ่งห่มแล้ว ถือบาตรจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังอนุปิยะนิคม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงดำริว่า ยังเป็นเวลาเช้านักที่จะเข้าไปบิณฑบาตยังอนุปิยะนิคม เราควรจะไปในอารามของปริพาชกชื่อภควโคตร เข้าไปหาปริพาชกชื่อภควโคตร ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้เสด็จไปยังอารามของปริพาชกชื่อภควโคตร เข้าไปหาปริพาชกชื่อภควโคตร ปริพาชกชื่อภควโคตรได้กราบทูลเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเสด็จมาเถิด พระเจ้าข้า พระองค์เสด็จมาดีแล้ว เป็นเวลานานนักที่พระองค์ได้มีโอกาส เสด็จมาแวะเวียนเยี่ยมเยียนเช่นนี้ ขอเชิญประทับนั่ง นี่คืออาสนะที่จัดไว้ พระผู้มีพระภาคได้ประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้แล้ว แม้ปริพาชกชื่อภควโคตรก็ถือเอาอาสนะต่ำที่ใดที่หนึ่ง นั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันก่อนล่วงมาหลายวันแล้ว พระโอรสเจ้าลิจฉวี นามว่าสุนักขัตตะได้เข้ามาหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ แล้วบอกข้าพระองค์อย่างนี้ว่า ดูก่อนภควะ บัดนี้ข้าพเจ้าบอกคืนพระผู้มีพระภาคแล้ว ข้าพเจ้าไม่อยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำตามที่พระโอรสเจ้าลิจฉวีนามว่าสุนักขัตตะกล่าวนั้น เป็นความจริงเช่นนั้นหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภควะ ก็เป็นดังที่เขากล่าวนั่นแหละ ในวันก่อนๆ เขาได้เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ถวายอภิวาทเราแล้ว นั่งณสมควรส่วนข้างหนึ่ง ได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอบอกคืนพระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์จักไม่อยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค เมื่อเขากล่าวอย่างนี้แล้ว เราจึงได้กล่าวว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เราได้กล่าวกับเธออย่างนี้ว่า เธอจงอยู่อุทิศต่อเราดังนี้บ้างหรือ สุนักขัตตะตอบว่า หาไม่ได้พระเจ้าข้า เราถามว่า หรือเธอได้กล่าวกับเราอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค เขาตอบว่า หาไม่ได้พระเจ้าข้า เราถามว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เพราะเหตุที่เราไม่ได้กล่าวกับเธอว่า มาเถิดสุนักขัตตะ เธอจงอยู่อุทิศต่อเรา และเธอก็ไม่ได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค ดูก่อนโมฆบุรุษ เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอเมื่อจะบอกคืน จะชื่อว่าบอกคืนใครเล่า เธอจงเห็นว่าการกระทำเช่นนี้เป็นความผิดของเธอเพียงใด สุนักขัตตะได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ทรงกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์แก่ข้าพระองค์เลย เรากล่าวว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เราได้กล่าวกับเธออย่างนี้ว่า มาเถิดสุนักขัตตะ เธอจงอยู่อุทิศต่อเรา เราจะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์แก่เธอ ดังนี้บ้างหรือ เขาทูลว่า หาไม่ได้พระเจ้าข้า เรากล่าวว่า หรือว่าเธอได้กล่าวกับเราอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคจักทรงทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์แก่ข้าพระองค์ สุนักขัตตะได้ทูลว่า หาไม่ได้พระเจ้าข้า เรากล่าวว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เพราะเหตุที่เราไม่ได้กล่าวกับเธอว่า มาเถิดสุนักขัตตะ เธอจงอยู่อุทิศต่อเรา เราจักกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์แก่เธอ และเธอก็ไม่ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคจักทรงกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์แก่ข้าพระองค์ ดูก่อนโมฆบุรุษ เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอเมื่อบอกคืน จะชื่อว่าบอกคืนใครเล่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คือเมื่อเราได้กระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์ก็ดี หรือไม่ได้กระทำก็ดี ธรรมที่เราแสดงไว้แล้ว ย่อมนำผู้ประพฤติให้สิ้นทุกข์โดยชอบหรือ เขาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์ได้ทรงทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์ หรือไม่ได้ทรงกระทำก็ดี ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ย่อมนำผู้ประพฤติให้สิ้นทุกข์โดยชอบพระเจ้าข้า เรากล่าวว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เพราะเหตุที่เมื่อเราได้กระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์ หรือมิได้กระทำก็ดี ธรรมที่เราได้แสดงไว้ย่อมนำผู้ประพฤติให้สิ้นทุกข์โดยชอบ เพราะเหตุนั้น เธอปรารถนาการทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์ไปทำไม ดูก่อนโมฆบุรุษ เธอจงเห็นว่าการกระทำเช่นนี้เป็นความผิดของเธอเพียงใด สุนักขัตตะได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงบัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศแก่ข้าพระองค์เลย เรากล่าวว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เราได้กล่าวกับเธออย่างนี้ว่า มาเถิดสุนักขัตตะ เธอจงอยู่อุทิศเรา เราจักบัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศแก่เธอ ดังนี้บ้างหรือ เขาทูลว่า หาไม่ได้พระเจ้าข้า เรากล่าวว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เพราะเหตุที่เรามิได้กล่าวกับเธอว่า มาเถิดสุนักขัตตะ เธอจงอยู่อุทิศต่อเรา เราจักบัญญัติสิ่งที่โลกสมมติว่าเลิศแก่เธอ และเธอก็มิได้กล่าวแก่เราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอยู่อุทิศต่อพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคจักทรงบัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศแก่เธอ ดูก่อนโมฆบุรุษ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอเมื่อบอกคืน จะชื่อว่าบอกคืนใคร ดูก่อนสุนักขัตตะ เธอจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นไฉน คือเมื่อเราได้บัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศ หรือไม่ได้บัญญัติก็ดี ธรรมที่เราได้แสดงไว้ ย่อมนำผู้ประพฤติให้สิ้นทุกข์โดยชอบหรือ เขาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์ได้บัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศ หรือไม่ได้บัญญัติก็ดี ธรรมที่พระองค์แสดงไว้ ย่อมนำผู้ประพฤติให้สิ้นทุกข์โดยชอบ เรากล่าวว่า ดูก่อนสุนักขตะ เพราะเหตุที่เมื่อเราได้บัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศ หรือมิได้บัญญัติก็ดี ธรรมที่เราได้แสดงไว้ ย่อมนำผู้ประพฤติให้สิ้นทุกข์โดยชอบเช่นนี้ เธอจะปรารถนาการบัญญัติสิ่งที่โลกสมมุติว่าเลิศไปทำไม ดูก่อนโมฆบุรุษ เธอจงเห็นว่าการกระทำเช่นนี้เป็นความผิดของเธอเพียงใด ดูก่อนสุนักขัตตะ เธอได้สรรเสริญเราที่วัดชีคามโดยอเนกปริยายว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบสมบูรณ์วิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรมดังนี้ เธอได้สรรเสริญพระธรรมที่วัดชีคาม โดยอเนกปริยายว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว ผู้บรรลุพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้ดู ควรน้อมเข้าไปในตน อันผู้ปฏิบัติพึงรู้เฉพาะตน ดังนี้ และเธอได้สรรเสริญพระสงฆ์ที่วัดชีคาม โดยอเนกปริยายว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติชอบ คือคู่บุรุษสี่ บุรุษบุคคลแปดนั่น คือพระสงฆ์สาวกพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรรับของบูชา เป็นผู้ควรรับของต้อนรับ เป็นผู้ควรรับของทำบุญ เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นบุญญเขตของชาวโลก ไม่มีเขตอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ สุนักขัตตะ เราขอบอกเธอ เราขอเตือนเธอว่า จากมีผู้กล่าวติเตียนเธอว่า โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดม เมื่อเขาไม่สามารถได้บอกลาสิกขาเวียนมาเพื่อความเป็นคนเลว ดังนี้ ดูก่อนภควะ โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ ถึงแม้ถูกเรากล่าวอยู่อย่างนี้ ก็ได้หนีจากธรรมวินัยนี้ เหมือนสัตว์ที่ตกอบายนรกฉะนั้น กถาว่าด้วย เรื่องอเจลกะโกรักขติยะ ดูก่อนภควะ สมัยหนึ่ง เราอยู่ที่นิคมแห่งชาวถูลูชื่อว่า อุตรกา ในถูลูชนบท ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า เรานุ่งห่มแล้ว ถือบาตรจีวร มีโอรสเจ้าลิจฉวีสุนักขตะ เป็นปัจฉาสมณะ เข้าไปบิณฑบาตที่อุตรกานิคม สมัยนั้น มีนักบวชเปลือยคนหนึ่งชื่อว่า โกรักขติยะ ประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก ดูก่อนภควะ โอรสเจ้าลิจฉวีสุนักขัตตะ ได้เห็นเข้าจึงคิดว่า สมณะเดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก เป็นพระอรหันต์ที่ดีหนอ ครั้งนั้นเราได้ทราบความคิดในใจของโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ ด้วยเจโตปริยญาณ จึงกล่าวกับเขาว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอก็ยังปฏิญาณตนว่าเป็นสักยะบุตรอยู่หรือ สุนักขัตตะได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฉนพระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับข้าพระองค์อย่างนี้ว่า โมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอ ก็ยังปฏิญาณตนว่าเป็นสักยะบุตรหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เธอได้เห็นนักบวชเปลือยชื่อโกรักขติยะนี้ ซึ่งประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่า ใช้ปากกินอาหารบนพื้นดิน แล้วเธอได้คิดต่อไปว่า สมณะเดินด้วยศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก เป็นพระอรหันต์ที่ดีหนอ มิใช่หรือ สุนักขัตตะทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระผู้มีพระภาคยังหวงแหนความเป็นพระอรหันต์อยู่หรือ เรากล่าวว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ เราไม่ได้หวงแหนความเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าเธอได้เกิดทิฏฐิเลวทรามขึ้น เธอจงละมันเสีย ทิฏฐิเลวทรามนั่น อย่าได้เกิดมีขึ้น เพื่อไม่เป็นประโยชน์และเป็นทุกข์แก่เธอ ชั่วกาลนาน นักบวชเปลือยชื่อโกรักขติยะ ที่เธอสำคัญว่าเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีนั้น อีก7 วัน เขาจักตายด้วยโรคอลสกะ วงเล็บ โรคกินอาหารมากเกินไป วงเล็บปิด ครั้นแล้วจักบังเกิดในเหล่าอสูรกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทุกชนิด และจักถูกนำไปทิ้งที่ป่าช้าวีระนัตถัมพะ และเมื่อเธอต้องการทราบ พึงเข้าไปถามโกรักขัตติยะว่า ท่านโกรักขัตติยะ ท่านทราบคติของตนหรือ ข้อที่โกรักขัตติยะพึงตอบเธอว่า สุนักขัตตะ ข้าพเจ้าทราบคติของตนอยู่ คือข้าพเจ้าไปเกิดในเหล่าอสูรกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทุกชนิดดังนี้ เป็นฐานะที่มีได้ ครั้งนั้น โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ ได้เข้าไปหาโกรักขัตติยะ บอกว่า ท่านโกรักขัตติยะ ท่านถูกพระสมณะโคดมพยากรณ์ว่า อีก7 วัน โกรักขัตติยะจักตายด้วยโรคอลสกะ แล้วจักบังเกิดในเหล่าอสูรกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทุกชนิด และจักถูกเขานำไปทิ้งที่ป่าช้า วีระนัตถัมภะ ฉะนั้นท่านจงกินอาหารแต่พอสมควร และดื่มน้ำแต่พอสมควร จึงทำให้คำพูดพระสมณะโคดมผิด ครั้งนั้น โอรสเจ้าลิจฉวีสุนักขัตตะ ได้นับวันคืนตั้งแต่วันที่1ที่2ไปจนครบ7 วัน เพราะเขาไม่เชื่อพระตถาคต ครั้งนั้น นักบวชเปลือยชื่อโกรักขัตติยะ ได้ตายด้วยโรคอลสกะในวันที่7แล้ว ได้ไปเกิดในเหล่าอสูรกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทุกชนิด และถูกเขานำไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าชื่อว่า วีระนัตถัมภะ โอรสเจ้าลิจฉวีสุนักขัตตะได้ทราบข่าวว่า โกรักขัตตะอเจลกะ ได้ตายด้วยโรคอลสกะ ได้ถูกเขานำไปทิ้งที่ป่าช้าวีระนัตถัมภะ จึงเข้าไปหาศพโกรักขัตติยะที่ป่าช้าวีระนัตถัมภะ ใช้มือตบซากศพเขา3 ครั้ง ถามว่า โกรักขัตติยะ ท่านทราบคติของตนหรือ ครั้งนั้นซากศพโกรักขัตติยะได้ลุกขึ้นยืน พลางเอามือลูบหลังตนเองตอบว่า สุนักขัตตะผู้มีอายุ ข้าพเจ้าทราบคติของตน ข้าพเจ้าไปบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสูรกายทุกชนิด ดังนี้ แล้วล้มลงนอนหงายอยู่ณที่นั้นเอง ดูก่อนภควะ ครั้งนั้น โอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ ได้เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ไหว้แล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เราได้กล่าวกับโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนักขัตตะ ผู้นั่งเรียบร้อยว่า ดูก่อนสุนักขัตตะ เธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน วิบากนั้นได้มีขึ้นเช่นดังที่เราพยากรณ์ ปรารภโกรขัตติยะไว้ต่อเธอมิใช่มีโดยประการอื่น สุนักขัตตะทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วิบากนั้นได้มีขึ้น ดังที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์โกรขัตติยะไว้ แก่ข้าพระองค์มิใช่มีโดยประการอื่น เรากล่าวว่า เธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อเป็นเช่นนี้ อิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์ ชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราได้แสดงแล้วหรือยัง สุนักขัตตะพูดว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์แสดงไว้แล้วแน่นอน มิใช่จะไม่ทรงแสดงก็หาไม่ เรากล่าวว่า แม้เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอยังจะกล่าวกับเราผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งยวดกว่าธรรมของมนุษย์อย่างนี้ ว่าแต่ข้าพระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยอดเยี่ยมกว่าธรรมของมนุษย์แก่ข้าพระองค์ ดูก่อนโมฆบุรุษ เธอจงเห็นว่า การกระทำเช่นนี้เป็นความผิดของเธอเพียงใด ดูก่อนภคะ โอรสเจ้าลิจฉวีสุนักขัตตะ เมื่อเรากล่าวอย่างนี้ ได้หนีจากพระธรรมวินัยนี้ เหมือนสัตว์ผู้เกิดในอบายและนรกฉะนั้น